ยแทนแทนแทนและตอนนี้นะคะกิฟต์กันดังได้เต็มที่ต้อนรับของนักแสดงเลยค่ะ โอ้โห ว้าวสุดยอด หล่อไหมคะสวยไหมคะ อ่ะนะคะ สดๆไปเลย นะคะขอเสียงดังให้กับหกนักแสดงด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนเนาะรอกับการติดตามเพราะว่ามีการเลื่อนฉายมาหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ครับใช่เลย
นะคะยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะขออนุญาตให้นะคะสำหรับ6นักแสดงเนาะแนะนำตัวเองแล้วก็บทบาทที่ได้รับค่ะในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม
อ๋อเพื่อนมาก็เลยเขินนะคะ โอ้โห อันนี้คือเราไม่รู้ว่าตอนนี้ หมดความสนใจไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ นะคะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวแล้วก็บทบาทที่ได้รับค่ะ
ครับผมภูวินครับภูวินทร์ครับ
ทำไมถึงขั้นต้องขำแรงขนาดนี้นะคะ
พอดีชุดเขาผิดธีมไปหน่อยครับ ชุดเขามางานชั้นหนึ่งครับไม่ใช่งานชั้นเจ็ด
อ๋อนะคะเราก็เลยแบบว่าขำกันสักนิดนึงแล้วกันนะเรียกว่าไม่เข้าพวกนะคะวันนี้นะคะ ไม่นิดแล้วนะคะต่อมาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมแบงค์ณัฐวัฒน์ครับ รับบทเป็นเมทุนครับ
เมทุนครับ สวัสดีครับเซนนะครับรับบทเป็นเน้งใจครับผม
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะรับบทเป็นมีนาค่ะ
สวัสดีครับมาร์คพงษ์พัฒน์ครับรับบทเป็นเตครับผม
โอ้โห จริงๆต้องแอบบอกนะคะว่าจริงๆในรอบเมื่อสักครู่เนาะเราขึ้นไปเนี่ยนะคะจะมีสำหรับหลายท่านนะคะที่มีโอกาสได้นะคะฟังไปแล้วเพราะว่าเรามีการพูดคุยนะคะเซอร์ไพรส์ท้ายโรงกันไปนะคะแต่ว่าเนี่ยแอบเห็นนะเมื่อกี้มีการซาวเสียงด้วยนะว่ามีใครดูมามากกว่า3รอบไหมดีโอ้โหเขายกมือกันแบบ นะคะแสดงว่าแฟนคลับนะคะแต่ละคนนี่เหนียวแน่นมากๆนะคะอ่ะยังไงเดี๋ยวในวันนี้ขออนุญาตนะคะพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนอะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไปค่ะเดี๋ยวจะเริ่มต้นค่ะจากคุณอัพก่อนเลยนะคะต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทชื่อว่าเต๊ะใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะจริงๆถามกันนิดนึงด้วยความที่บทบาทของเต๊ะเนี้ยจะเป็นเด็กพิเศษ ถูกต้องไหมคะ
ครับ
นะคะอยากรู้ว่านะคะอ๋อออกมานี่เราต้องทำให้เหมือน character ด้วยเนาะนะคะ
ไม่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 ครับ
เอาไม่
ไม่ครับ
<laughs> อ่ะเราอยากจะรู้ว่านะคะมีการทำการบ้านกับภาพยนตร์นะคะเขาเรียกกับ character เนี้ยนะคะมากแล้วก็นานไหมคะ
นานครับผมนานค่อนข้างนานมากแล้วก็ ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเหมือนกันครับกว่าจะได้มาเป็น เตะที่ทุกคนได้เห็น ก็
อืม
มีโอกาสได้ไปศึกษาไปทำ research ด้วยแล้วก็ได้ไปหาไปคุยกับน้องๆไปคุยกับพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอกลับมารวบรวมแล้วก็มาคุยกับทาง ผู้กำกับไมค์ครับแล้วก็ acting coach ครับก็ค่อยๆรวบออกมาได้แบบเป็น อย่างที่ทุกคนได้เห็น
โอ้โห สุดยอดไหมคะ เรียกว่าสมบทบาทไหมคะอ่ะถ้าสมบทบาทนะคะ ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห นี่ ภาพยนตร์เรื่องต่อไปเนี่ยนะคะกำลังใจดีเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวไม่ใช่พูดกับบอกว่าอ๋อได้เลยไหนๆก็ acting ตอนนี้นี่ได้แล้ว ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนี่รอเลยนะคะ <laughs> นะคะ อาจเจริญพรครับนะคะเดี๋ยวเรามาถามหน่อยอีกหนึ่งหนุ่มละกันซึ่งก็เป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ วันนี้ก็คือนะคะหนุ่มภูวินของเราค่ะนะคะถามกันนิดนึงว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยเล่นซีรีส์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์เนี่ยนะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญเรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ต้องถามว่ารู้สึกยังไงคะกับการที่แบบว่าเราเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์แนวสยองขวัญคะ
ก็จริงๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเลยครับพอได้มาถ่ายทำจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ มันไม่ค่อยไม่หาไม่ได้บนโลกเพราะว่ามันจะมีสักกี่คนที่ต้องมาทำ acting ว่ากลัวผีแล้วมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เราไม่ได้เจอกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะพอมาเล่นมันก็รู้สึกว่าเออมันสนุกแล้วด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปดีไหมนะมันควรไหมแต่ผลสุดท้ายแล้วพอไปเล่นจริงๆไปถึงสถานที่จริงก็สนุก
โอ้โหนะคะก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ได้บทความท้าทายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับสาวสวยของเราหนึ่งสาวของเราบ้างนะคะก็สำหรับนะคะคุณเอมมี่รับบทเป็นนะคะชื่อว่าอะไรนะคะ
มีนาค่ะ
มีนานะคะสำหรับมีนาในบทบาทภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่เป็นตัวเด่นเลยเพราะอะไรคะเพราะว่าใช้พลังเยอะมากแล้วดูไซส์ของคุณมีนาค่ะเป็นสาวตัวเล็กน่าทะนุถนอมมากเลยนะคะถามกันนิดนึงภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่หินไหมคะสำหรับคุณมีนาคุณเอมี่เองเห็นไหมยังติดเลยชอบ
ได้ค่ะมีนาก็ได้
นะคะ
ก็ยากยากตรงที่เราต้องทำให้รู้สึกว่าโดนของอะค่ะเพราะชีวิตจริงเราไม่น่าจะโดนของหรือว่าเจ็บปวดอะไรจากการเล่นของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปยากกับตรงนั้นแล้วก็มีแบบว่าเวิร์กช็อปให้รู้สึกแบบเจ็บปวดต้องเจ็บยังไงเวลาโดนเล่นของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เคยคิดภาพตัวเองไหมว่าถ้าเกิดเราโดนของเราจะเป็นยังไงคะ
เป็นแบบในเรื่องเลยค่ะถ้าใครได้ดูแล้ว
โอ้ มีใครรู้สึกว่าพอดูไปแล้วสงสารคุณเอมี่บ้างคะ เนี่ยหลายๆคนบอกสงสารค่ะแต่ไม่กล้ายก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็กลัวตัวเองเหมือนกันเช็คก่อนว่าโดนของไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา น้องเซนกันบ้างนะคะ
ครับผม
นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงนะคะตั้งแต่คือภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการ casting ก่อนไหมคะ
มีครับผม
พอรู้อยากรู้ความรู้สึกว่าพอเราเนี่ยได้รับการเลือกเป็นหนึ่งตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถามความรู้สึกแรกเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีใจครับมันเหมือนแบบว่าความพยายามที่เราพยายามทำทุกครั้งทุกครั้งที่ผ่านมามันแบบว่า โอเคเห็นผลแล้วเราได้มีผลงานเหมือนคนอื่นเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะยินดีกับน้องด้วยนะคะแล้วก็นะคะโอ้โห
ครับ
ต้องถามค่ะไหนๆเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกมันก็จะต้องมีความแบบยากที่เราแบบพี่อิงเชื่อนะว่าน้องเซนอาจจะเป็นคนนึงที่แบบโอ้โหแทบจะต้องทำการบ้านทุกวันเลย
ใช่ครับ
อ่ะตรงเนี้ยรู้สึกว่า มันยากยังไงสำหรับเราบ้างอะคะ
คืออย่างแรกเลยก็คือบทที่ผมเล่นเนี่ยต้องเล่นเป็นเด็กที่ติดอ่างครับ
โอ้โหแป๊บนึงนะ
ซึ่งบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการติดอ่างเนี่ยก็แค่เล่นพูดแบบเอ๊ะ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 ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าพอบางทีเราไปลองเล่นกับบทหรือเล่นจริงๆแล้วเนี่ยคำพูดของเรามัน ไม่เป็นธรรมชาติมากพอ มันเลยทำให้บางทีเราต้องดูคนนู้นดูคนนี้แล้วก็
อืม
พยายามเล่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้คือ ที่กิ๊กกิ๊กอันนี้คืออยากให้ลองสักหนึ่งประโยคได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เออ สมไหมได้อยู่นะคะ
ครับผม
นะคะโอเคค่ะนะคะแล้วก็ต้องมาถามน้องยูโรกันบ้างนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยได้ร่วมงานนะคะกับพี่ไมค์ผู้กำกับของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถามความรู้สึกหน่อยนะคะเผื่อว่ามีภาพยนตร์เรื่องหน้านะ
ได้ครับโอเคคือเรื่องเนี้ย เทคนิควิธีการกำกับของพี่ไม้อ่ะจะไม่เหมือนกับเรื่องที่แล้วเพราะเรื่องที่แล้วมันมี
ค่ะ
comedy แต่เรื่องเนี้ยมันมีความแบบเป็นหนังผีและจริงจังมากเพราะฉะนั้นอ่ะบรรยากาศในกองก็จะแบบว่ามีความจริงจังสถานที่ก็จะมีความแบบเหมือนเป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความแบบว่า
ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่าแบบเออเนี่ยของจริงนะจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เรียกว่าสถานที่เนี่ยมีความหลอน มีความท้าทายมีความขลังนะคะ
ใช่
นะคะแล้วถามหน่อยพี่ไมค์นี้เคร่งไหมคะ
ไม่เคร่งนะแต่เขาก็แบบว่าถ้าตรงไหนไม่ดีเขาจะบอกเออพี่ว่า โตต้องปรับตรงนี้หน่อยนะโตแบบ พี่ว่าปรับเนี้ยแล้วมันน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยใช่เขาจะพูดดีๆใช่
นะคะบอกว่าต่อให้พี่ไม้นะคะเขาเรียกว่า ใส่อารมณ์ขนาดไหนเพราะพี่ไม้อยากให้ผลงานออกมาดีนะคะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นธรรมดาเนาะเอาจริงในการทำงานหรือว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยผู้กำกับก็สำคัญนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะมาสำหรับค่ะอีกหนึ่งหนุ่มของเราค่ะนะคะน้องแบงค์ค่ะนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องถามหน่อยว่า เตรียมตัวทำการบ้านนานไหมคะ
นานครับผมก็ เพราะว่าตัวเนนคุณเนี่ยเป็นหัวโจกเลยแล้วคือผมไม่ได้มีความเป็นหัวโจกอ่ะ
จริงเหรอ
คือมันเป็นเรียกได้ว่าแหม
แป๊บนึงนะไม่ใช่ตัวพี่อิงคนข้างๆเนี่ยส่ายหัวใหญ่เลย
เอาไม่ใช่ ทำไม
พอ
มันใช่ มันใช่ เออ
นะคะ
ใช่นี่คือใช่เป็นหัวโจก
ใช่ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอเคใช่ก็ได้ ก็นั่นแหละครับมันจะมีความย้อนวัยไปเพราะว่าต้อง
ค่ะ
research เพื่อนอดีตเพื่อนที่เคยมีพฤติกรรมหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็ไป research จากเขามาด้วยแล้วก็ เราก็ลองทำการบ้านแล้วก็ create ให้เป็นตัวเนนคุณนะครับ
ค่ะ
ในทุกๆครั้งที่เราทำการบ้านกับมัน
โอ้โห
แล้วก็ ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆกับบทเนนคุณครับ
เพราะ
ก็ถ้าทุกคนได้ดูแล้วก็น่าจะรู้ครับ อยู่อย่างนั้นหลายชั่วโมงครับ
นะคะ นะคะก็ฟังกันแบบนี้แล้วนะคะหลายๆคนเนาะอาจจะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการถ่ายทำเนาะที่อาจจะมีแบบว่าบางฉากเนี่ยมีความโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะคะไอ้โบ๊ะบะตรงนี้พี่อิงแปลได้หลายอย่างนะคะแบบเฮฮาฉากที่แบบโอ้โหได้แกล้งคนคนนี้นะคะเดี๋ยวให้เล่าวีรกรรมกันนิดนึงค่ะมีใครอยากแฉวีรกรรมเพื่อนนะคะ ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าค่ะนะคะ
คือจริงๆเราต้องบอกว่า วีรกรรมมันจะค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่าสถานที่ที่เราถ่ายซะส่วนใหญ่เป็นวัด
โอ้มันก็ต้องสำรวม
แล้ว ถ้าเราจะไปทำวีรกรรมในวัดผมว่ามันก็ น่าจะไม่ได้อยู่
พวกเราน้อยกว่า
<laughs> อะไรนะคะ
พวกเราน้อยกว่า
อ๋อ
ไปสู้กับใคร
ใช่ ก็ทางวัดเขามีพวกเยอะ
อ๋อ
โอ้โห
โอเคโอเค
จะไปสู้กับเขาได้ไง
อ่าโอเค
ไม่ต้องบอกว่าเขาอาจจะมีแบบพี่ๆสัปเหร่อหลายคนไง
โอ้
นะคะ แล้วเราก็เลยสู้ไม่ได้นะคะนี่ไหนๆนะเราเล่นภาพยนตร์เกี่ยวกับแนวสยองขวัญต้องถามหน่อยถามตรงๆเลยนะมีใครแบบว่าเจอเรื่องแปลกๆไหม
พี่นิกปะ
อยากเล่าเลย
พี่นิก
อ๋อ
พวกผมไม่เจอครับแล้วก็ไม่อยากเจอเลยครับ
หรอแล้วพี่นิกเขาเล่าว่าอะไรบ้างวันนี้พี่นิกไม่มา
เหมือนเนื่องจากว่าสถานที่ที่ถ่ายเป็นสถานที่จริง
ค่ะ
บทที่สวดก็เป็นบทจริง ก็เหมือนว่าเหมือนเขากลับไปแล้วก็เห็นเป็นแบบ
อืม ค่ะ
เป็นเงาที่ตามมาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากถ่ายเสร็จในวันนั้น
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่นิกเล่าต่อไหมคะว่าพี่นิกทำยังไง
พี่นิกก็ออกเลยจากโรงแรมครับผม
โอ้
ย้ายโรงแรม
ไปหาที่นอนที่อื่นเลยครับ
ไม่เอาไม่ได้แบบว่าพอออกจากโรงแรมปุ๊บก่อนออกก็ไปเคาะเรียกน้องๆทุกห้อง <laughs> บอกว่าพี่นิกเอาเรื่องจริงมาพูดทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เจอดีที่สุดครับ
<laughs> นะคะอ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับค่ะนะคะการพูดคุยกับเหล่านักแสดงนำนะคะในภาพยนตร์เรื่องปลุกพยนต์แล้วก็หุ่นพยนต์ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมีคำถามเนาะนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีของรางวัลนะคะมาแจกด้วยกัน10รางวัลนะคะแต่ว่าเราจะใช้คำถามนะคะให้กับท่านที่ได้ชมภาพยนตร์ละกันนะแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้แต่ละท่านนะคะด้วยความที่อยากให้นักแสดงเนาะมีส่วนร่วมด้วยค่ะนะคะก็เลยจะขออนุญาตนะคะให้หนุ่มท่านแรกเลยค่ะถามคำถามแรกก่อนเลยค่ะ ไม่มีใครเห็นแน่นอนนอกจากพี่อีกนะคะ
โอ้คำถามนี้ยากเลยข้อแรกนะครับเกาะที่ทำไป มีชื่อว่าอะไร
ใครตอบได้ตะโกนเลยค่ะ อย่าตอบผิดนะคะอันนี้ขายหน้าเป็นร้อยคนเลยนะคะ เกาะดอนสิงอะไรนะคะ
ดอน
ดอน สิงตังสิงตังหรือสิงโต สีชัง
เกาะสีชัง อันนั้นน่าจะผิดเรื่อง
อันนั้นน่าจะผิดเรื่อง
อันนั้นน่าจะผิดเรื่องเอากลับมาเรื่องนี้ก่อน
อ่ะกลับมาเรื่องนี้ก่อน
ยังไม่ถูกครับยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกค่ะอ่ะใกล้แล้ว ดอนสิงห์ธรรมถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเดินไปนะคะ แหมใจปิ้วเลยตอนแรกคิดว่าฉันจะได้ขึ้นมา
เกาะสีชังอีกเรื่องหนึ่งเนาะไม่ใช่เรื่องนี้เนาะ
เขินเลยอ่ะนักแสดงเขินเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคำถามที่สองค่ะ วิแป๊บหนึ่งของคุณแบงค์มีเอาคำถามต่อมาก่อนนะคะ นี่อ่ะให้ นี่คำถามที่สองก่อนเลยเดี๋ยวมีคำถามของคุณเองค่ะ
หุ่นปั้นที่คนบนเกาะนับถือมีชื่อว่าอะไรครับ
อะไรนะคะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
หุ่นปั้นที่คนบนเกาะนับถือมีชื่อว่าอะไรครับ
มีชื่อว่า ปู่หลวงอะไรนะคะ พ่อปู่สิงห์ธรรมนะคะถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ
ถูกครับ
เดี๋ยวยกมือไว้นะคะยกมือไว้นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานไปนะคะต่อมานะคะคำถามที่3ค่ะ
คำถามที่3ครับ ไทม์นะครับมาตามหาใครครับที่เกาะแห่งนี้ครับผม
ง่ายมากแป๊บนึงเอามือจับติ่งค่ะติ่งหูนะคะ และอยากให้นักแสดงช่วยดูนะคุณภูวินคุณต้องช่วยดิฉันดูเพราะเป็นคำถามของคุณเองนะคะ เพราะรู้สึกกดดันมากพร้อมไหมคุณภูวินช่วยดูด้วยนะคะ โอเค1 2 3ค่ะโอ้โห ตรงนี้นะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาหาใครนะ พี่ชายพี่ชายชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อพระทีค่ะถูกต้องค่ะ บอกอีกนิดนึงนะพี่อิงนะเดี๋ยวจะคว้างมาแล้วนะคะไม่ได้เริ่มพอรอบที่3นี่เริ่มไม่ไหวกับพี่อิงแล้วนะคะอ่ะคุณเอมี่ขานะคะอ่ะต่อมาคำถามที่4ค่ะ
เนนใจรับบทโดยใครคะ
อุ๊ย นี่เราอุตส่าห์แบบว่า
เนนใจรับบทโดยใครคะ
เอ๊ คนไหนนะ ไม่รู้สินะติ๊กตอกติ๊กตอกคนไหนคะ อ้าวอ๋อแป๊บหนึ่งนะคะไหน ปรึกษากันแล้ว ใครนะคะ
อ่า
น้องแซนค่ะ
น้องเซนจตุรวิทย์ค่ะ
โอ้โหคนไหนอ่ะคนไหน นี่คือน้องเซนนะคะ นะคะอ่ะมาต่อค่ะพี่อาร์ขาด้านนี้
เนนที่ใส่แว่นชื่ออะไรครับ
อุ๊ยไม่รู้เลย อ่ะใครตอบได้ เนนเลยคะ เนนเลยนะ ปาแปง แป๊บตึงนะคะ
ไม่ใช่ครับ
อะไร
เรียนปาแปงไม่มาครับวันนี้
วันนี้ไม่มานะคะอ่ะเร็วเอาคนที่มาคนที่มา ใครตอบได้ เนนอุ่นค่ะถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ
เนนอุ่นเนนอุ่นค่ะเนนอุ่น
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตมา คำถามต่อมานะคะตรงนี้เลยเดี๋ยวให้คุณค่ะนะคะนี่คำถามที่9ก่อนเลยนะคะ
ส้มมีกี่ลูก เฮ้ย ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวเรามีนับก่อนด้านหน้าเรามีส้มอยู่ส้มทิพย์ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ เต้ เต้พูดเจริญพรกี่ครั้ง
เอ้ย
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึง
โอเคโอเค
ผมยังจำเองไม่ได้เลย
กำลังจะบอกว่านั่งนับด้วยเหรอนะคะ
ต้องไปพอสแล้วนะครับ อ่ะ เอาดีๆแล้ว คำพูดติดปากของเต้ครับ อ่ะเดี๋ยวจับติ่งหูก่อน
เออ
3 2
สอง
1
อุ๊ยทำไมเราเห็นคน
พี่อัพเลือกพี่อัพเลือกเลยครับ
อย่า อ้าวกดดันเลยอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมเห็นคนเสื้อดำ
ใช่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 
ไอ้ แสดงว่าเข้าตานะคะ นี่ อ่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรค่ะนะคะเมื่อกี้ถามว่าคำพูดติดปากของ เต๊ะในเรื่องนะคะคำพูดติดปากว่าเหมาะกับ character คุณเลยค่ะ อ่ะเอาให้เหมือน เร็ว ไม่มีใครไปขอไปเองนะคะมาเร็วขอหนึ่งช็อตชอบมากเลยอ่ะฉันว่าคุณได้นะคะบทนี้ เจริญพรค่ะเจริญพรไหมคะคุณเต๊ะขาเจริญพรสาธุนะคะโอเคค่ะน่ารักมากเลยนะคะอ่ะมันจะมีนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราจะมีแบบเหมือนแบ่งเป็น part เนาะนะคะสำหรับปลุกพยนต์แล้วก็หุ่นพยนต์ด้วยขอคนที่ตอบได้เลยนะคะว่าสำหรับ rate ของผู้ชมค่ะนะคะหุ่นพยนต์อายุเท่าไหร่และปลุกพยนต์อายุเท่าไหร่นะคะอ่ะใครตอบได้ด้านนู้นเลยค่ะ เอาปลุกพยนต์ก่อนปลุกพยนต์คนที่ถือรูปของคุณภูวินนะคะโอ้โห อ่ะ ทำมือก็ได้ไม่เป็นไรเราภาษาใบ้ได้นะคะ ปลุกพยนต์เท่าไหร่นะคะ แล้วหุ่นพยนต์ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ นะคะใช่ไหมปลุกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แหม แป๊บนึงพี่อิงเล่นมุกนะ ผิดแล้วผิดแล้วพี่เขินเลยนะเนี่ยนี่เตรียมแฟนคลับไว้เปล่า อ่ะปลุกพยนต์และหุ่นพยนต์เท่าไหร่เอาดีๆเอาดีๆนะคะตั้งสติดีๆเอาด้านนี้ค่ะ ใช่เลยค่ะ ใช่เปล่าไม่ได้25หรอ
โอ้ 25เลยเหรอครับ
โอ้โห 25
25 บอกว่าไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องฉายแล้วมั้ง 25
ใช่ใช่แหละ backdrop ยังขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่เลย
หนังไม่ถึง100 ล้านสักทีแค่ 25
โอ้พวกผมไปไฟท์มาให้ได้18บวกพี่เอา25เลยเหรอ
บอกว่าไม่งั้นผมไม่แตะ100 ล้านสักทีนะคะนะคะถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะ นะคะน่ารักมากๆเนาะอ่ะมา สำหรับนะคะใครที่เมื่อกี้ได้ฟังเนาะคุณเอมี่เป็นสาวเดียวที่มาในวันนี้นะคะรับบทชื่อว่า อ่ะคุณเอมี่ดูเลยค่ะ เอาเบอร์จับติ่งหูนะคะ1 2ยังไม่นับ3นะคะแป๊บนึงนะคะโอ้โหนี่บอกเลขกันใหญ่เลยรีบเลยใจสั่นนะคะ 1 2 3ค่ะ โอ้โหดูยากจัง อ่ะ
พี่เสื้อดำ
มีนาค่ะมีนาค่ะถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เมษา
นี่วันนี้เรามี3เนนมานะคะแต่เราอยากรู้จังเลยนะคะเนนแบงค์คนนี้นะคะรับบทในภาพยนตร์ชื่อว่าเนนอะไรคะชื่อเนนอะไร
ปลายพฤษภา
ใช่หรอ ใช่เปล่า
เอาดีๆ
อุ้ยเอาดีๆเนี่ย
เอาดีๆ โอเค ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะบอกว่าอีกนิดนึงเดี๋ยวหนูถอดหมวกแล้วนะ นะคะหนูถอดหมวกมาให้นะต้องเอากลับบ้านด้วยนะ
ผมว่าไม่น่าถอดหมวกให้ถอดหมวกขึ้นมาหาเรื่อง
คะ
น่าจะอะไรเนี่ยเร็ว
อะไรเนี่ย นะคะอ่ะมาคำถามสุดท้ายค่ะนะคะบอกว่ารออยู่เนี่ยนะคะคำถามสุดท้ายง่ายๆมากเลยนะคะเดี๋ยวสังเกตดีๆนะสำหรับวิธีการนะคะที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีหุ่นพยนต์เนาะนะคะเขาใช้วิธีการอะไรบ้าง4คำง่ายๆสั้นๆเลยค่ะ เอ้ยมันไม่ยากเลยนะคะมันไม่ยากเลยอ่ะใครตอบได้ยกคนแรกให้เลยอ่ะ ปั้นผูกปลุกเสกอุ้ยนี่เรียนได้ที่หนึ่งแน่นอนจากหน้าห้องนะคะสุดยอดเลยค่ะ โอ้โห
ยังเมื่อกี้จำมือชี้ไปผมรู้
ใช่แค่นี่ไงเขาเลยเป็นคนตั้งใจเรียนต้องอยู่หน้าห้องนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนดิฉันมาเนี่ยนะคะน้องเขาก็นั่งรอแล้วนะคะตอนนั้นนะคะอ่ะโอเคนะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงนี้เนาะอาจจะขออนุญาตให้สำหรับนะคะตัวแทนนะคะของเรานักแสดงนะคะได้ฝากผลงานกับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้สำหรับคนที่อาจจะมาดูแล้วมาดูซ้ำรอบสองหรือว่าอยากจะเชิญชวนคนใกล้ตัวมาดูกันค่ะ
ครับผมขอฝากภาพยนตร์เรื่องทั้งหุ่นพยนต์แล้วก็ปลุกพยนต์ด้วยนะครับผม ทั้งเรา6คนและทีมงานทุกคนนะครับ ต่างพยายามอย่างมากนะครับเพื่อที่จะให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีแล้วก็ให้ได้ฉายนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ได้ฉายแล้วนะครับก็ฝากด้วยครับที่ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
มีใครอยากฝากเพิ่มไหมคะพี่อัพก็ได้ค่ะด้านนู้นนะคะ รอบนี้พี่อัพไม่ค่อยพูดเลยนะคะ
ทำไมพิธีการมันถึงตกอยู่ที่เราตลอดเลย
<laughs>
ก็อย่างที่ภูวินบอกครับว่า ทุกคนก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะมากๆจริงๆแล้วก็สร้างหนังเรื่องนี้ออกมาได้อย่าง ผมรู้สึกว่ามันคือความเต็มที่ของทุกคนที่ลงอยู่ในหนังเรื่องนี้เนาะก็อยากฝากทุกคนนะครับมาดูกันที่โรงภาพยนตร์เยอะๆนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ได้อรรถรสมากกว่าแน่นอนครับผมก็ฝากด้วยครับหุ่นพยนต์และปลุกพยนต์ครับผม
สุดยอดไปเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเหล่านักแสดงของเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพนะคะนักแสดงร่วมกับบรรดาแฟนๆนะคะทุกคนเลยขออนุญาตให้นักแสดงหันหลังนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ ว้าวอ่ะ นะคะหันหลังนิดนึงค่ะเดี๋ยวทุกคนค่ะรบกวนนะ คะเปิดแฟลชนิดนึงได้ไหมนะคะพี่ไม่รู้หรอกมันเห็นไม่เห็นเนาะขอแบบนิดนึงแล้วกันจะได้รู้ว่าเราอยู่กันหลายคนนะคะเปิดแฟลชโทรศัพท์นิดนึงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะชูสูงๆนะคะเปิดแฟลชหรือยังด้านหน้าด้านหน้านี้อยู่ในเฟรมเลยนะคะนี่ เปิดแฟลชเลยค่ะใครเปิดนะคะ นะใครเปิดแบบว่าป้ายไฟนะคะก็เปิดขึ้นมาโอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะนับ1 2 3แล้วเฮ้พร้อมกันนะเฮ้สุดแขนเปิดแฟลชสมาร์ทโฟนเลยนะคะโอเค นับ1 2 3เฮ้ นะคะขอ mini heart รูปหนึ่งค่ะนะคะ mini heart กันหน่อยแล้วรักนักแสดงภาพยนตร์เรื่องปลุกพยนต์และหุ่นพยนต์1 2 3เฮ้ mini heart น่ารักมากๆเลยขอบพระคุณค่ะ นะคะ
ขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวขออีกหนึ่งภาพอีกหนึ่งกล้องเขาบอกเขาไม่ทันนะคะ เร็วๆๆขอแบบว่าหนึ่งภาพเสริมนะคะโอเคนะคะทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆอ้าวสุดแขนเลยเฮ้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับนะคะ5หนุ่ม1สาวของเรานะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้นักแสดงของเรานะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยฝากติดตามกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
บ
ครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายนักแสดงนะคะ โอ้โห กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ นะคะเดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่ได้มารับนะคะของที่ระลึกนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหลังได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มานะแล้วก็สำหรับนะคะในงานดีๆครั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกส่วนฝ่ายค่ะที่ทำให้เกิดงานดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะโรงภาพยนตร์ SF World Cinema